เฟิร์สหวานเจี๊ยบหน่อยเฟิร์สหวานเจี๊ยบหน่อย อ่ะพี่ส่งนกกันพี่ไป เฟิร์สหวานเจี๊ยบหน่อย หวานเจี๊ยบ มาแล้วมาแล้วหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ อุ้ยหัวห่อ หวานเจี๊ยบมาเร็ว เอาเอาเอา เอาเร็วเอาเร็ว เฮ้ยลงดิ เอาเร็วเอาเร็ว ไปไหนแล้ววะ หวานเจี๊ยบมาเร็วเร็วเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วหาพ่อเร็วเร็วเร็วหวานเจี๊ยบมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว หวานเจี๊ยบลงเร็ว ลงลง ลงเร็วลงเร็ว เอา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  มาเร็วมาเร็ว เร็ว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 อ่าลงคอนลงคอนเร็วเร็วหวานเจี๊ยบเร็ว เออลงก่อนลูกลงก่อน เออลงก่อนลงก่อนโอเคโอเคลงแล้วพี่ไม่เป็นไรครับ <laughs> เอ้ยลงไม่เป็น
หงโยก
ของ